สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาสรุปกิจกรรมเด่นประจำเดือนธันวาคม 2566 ของจังหวัดพะเยาดังนี้ 5 ธันวาคม นายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานนำข้าราชการพลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนจิตอาสาพระราชทานจังหวัดพะเยา ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 89 รูป และเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา และเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 ณ บริเวณลานหน้าศาลาปฏิบัติธรรมวัดศรีคมคำพระอารามหลวง 7 ธันวาคม นายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณรจำนวน 45 รูป เพื่อถวายสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2566 ที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา 12 ธันวาคม ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเปิดชมรมศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียนพะเยาพิทยาคม โดยมีนายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ นักเรียน และประสบนิกรชาวจังหวัดพะเยาเฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดพะเยา พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ทูลเกล้าถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One และทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ร่วมกับดาราศิลปิน 14 ธันวาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโครงการสถานีเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังตำบลขุนควนอำเภอปง ในการนี้ได้มอบหมายให้นายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธี 21 ธันวาคมนายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนางวิยดานาราดิศรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองพะเยาและรับมอบงานในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาโดยมีนายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายเทวาปัญญาบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาปลัดจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอทุกอำเภอข้าราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและชาวพะเยาร่วมต้อนรับ 24 ธันวาคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมามอบให้กับผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดพะเยาที่ตลาดการค้าชายแดนไทยลาวบ้านฮวกหมู่ที่ 12 ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง โดยมีนายวิราชรุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีโดยได้ร่วมกับนายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา ปลัดจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา มอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานให้กับประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ทั้ง 5 อำเภอ รวมมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานในครั้งนี้ทั้งสิ้นจำนวน 2,500 ชุด 25 ธันวาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี 2565 และประจำปี 2566 ให้กับข้าราชการในจังหวัดพะเยา ซึ่งจัดขึ้นที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา โดยมีนายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีสำหรับจังหวัดพะเยามีข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงวัฒนธรรมได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายรวมทั้งสิ้น 63 รายประกอบด้วย เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปฐมภรณ์ช้างเผือกจำนวน 6 ราย และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปฐมภรณ์มงกุฎไทยจำนวน 57 ราย จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา ปลัดจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ คณะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพะเยา และเครือข่ายพัฒนา 9 อำเภอ ได้ร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวและพืชสมุนไพรสร้างความมั่นคงทางอาหารตามโครงการควิกวิน การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ต่อไปเป็นปฏิทินการจัดกิจกรรมของจังหวัดพะเยาในเดือนมกราคม 2567 ดังนี้ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยากำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2567 ในวันจันทร์ที่ 8 มกราคม 2567 ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา เริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป ในเดือนถัดไปหากหน่วยงานใดมีกิจกรรมโครงการสำคัญที่ต้องการให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาเผยแพร่ล่วงหน้าและนำบรรจุไว้เพื่อทราบในที่ประชุมสามารถส่งข้อมูลพร้อมอินโฟกราฟิกได้ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาไลน์กลุ่มข้อมูลเพื่อการประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยา